สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามช่องของเรานะคะ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีสถานที่ที่จะถ่ายทำคลิปนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปให้เพื่อนๆดูในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากเราแยกพอตยิมโนไปแล้ว 4 เดือนแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ที่เราแยกจากพอตเพาะนะคะมาลงพอตรวมแบบนี้นะคะ ก็ครบ 4 เดือนแล้ว แยกจาก ถ้วยเพาะนี่นะคะ อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะน้องๆเริ่มเป็นออกสีแล้ว แล้วก็ ค่อนข้างโดนแดดแรงนิดนึงนะคะ น้องก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ อันไหนที่เป็นด่างเป็นสีก็จะเห็นชัดเจนนะคะ ดูอย่าง ตัวนี้ นี่นะคะ เทียบกับ ปลายนิ้ว ก็โตพอสมควรแล้วต้นเล็กๆก็ยังมีอยู่นะคะ เนี่ย เล็กๆก็ยังมีอยู่ อันนี้คือพอตที่เราเพาะเมล็ดนะคะ ใช้ดินเพาะเมล็ด สูตรตามคลิปที่เคยลงไว้นะคะ ใช้เพาะนะคะ เราก็แยก น้องๆนะคะ จาก ถ้วยเพาะนี้นะคะ ไปลงกระบะแบบนี้ โดยดินที่ใช้เนี่ยเป็นดินที่ซื้อมานะคะ เรื่องดินก็สำคัญนะคะ ดินบางเจ้าราคาถูกดีก็จริงนะคะ แต่ว่าคุณภาพไม่ค่อยดีนะ อย่างที่พี่ได้มานี่นะคะ ที่ในกระบะเพาะนี่นะคะ เป็นดินเจ้าที่ขายถูกอะค่ะ เจ้าที่ หลายๆท่านที่ ไปโดนกันมาก็น่าจะพอคิดชื่อออกที่ขายถูกๆ ส่งช้าๆนานๆนะคะ มีอยู่เจ้าหนึ่งนะคะ เอาดินหลังจากเปิดถุงดินมาก็ เหมือนดินปลูกปกตินะคะ แต่มันก็จะมีตะหงิดตะหงิดนิดนึงนะ เพราะเขาส่งช้าเกินไปนะคะ พอลองเอามาปลูกแล้วมันก็ เหมือนน้องๆเขาจะโตช้านิดนะคะ เอาไปปลูกแบบอื่น ปลูกต้นอื่นก็โตช้านะคะ บางต้นก็เน่านะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะวิธีปลูกของเราหรือเป็นเพราะดินของเขานะคะ เดี๋ยวรอดินชุดใหม่มาก็จะ มาเปลี่ยนน้องๆนะคะ พร้อมแยกกระถางเลยนะคะ มาดูต่อ น้องๆในถ้วยเพาะนี่คือที่ทิ้งไว้นะคะ ที่เขายังไม่โตตอนที่แยกพอตนะคะ ก็ทิ้งเขาไว้ในนี้นะคะ มีต้นเล็กๆจิ๋วๆก็มีอยู่นี่ อันนี้น่าจะ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเดดีมหรือเปล่าแดงๆนะคะนอกนั้นก็เขียวนะคะ มีด่างเนี่ย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่า เปิดเอาออกจากถุงมาเป็นเดือนแล้วนะคะ บางต้นก็ยุบไปมียุบไปเยอะนะคะ ต้นที่ไม่โต มาดูถาดใหญ่บ้าง นี่นะคะ ถาดใหญ่อาจจะดู ไม่ค่อยออกเนาะเพราะว่า สีดินกับสีต้นไม้ สีน้องคล้ายๆกัน นี่มีแปลกๆมาต้นหนึ่งเห็นไหมคะ นี่ก็มีด่าง ส่วนมากจะขนาด ไล่เลี่ยกันนะคะ ผ่านมา4 เดือนแล้วนะคะ คลิปที่แยกพอตนั่นคือเดือน กันยานะคะ เดี๋ยวนี้เดือน วันที่2 มกราคม 65แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะแยก พอตครบ4 เดือนก็จะหน้าตาแบบนี้ ทีนี้จะมีน้องๆข้างหลัง ให้ดู อันนี้คือเพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะ เพาะเมล็ดเหมือนกัน เดี๋ยวยกมา ให้ดูชัดๆอันนี้ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นไม้เมล็ดเหมือนกันนะคะเพาะพร้อมกันหมด ทั้งยิมโนและแอสโตนะคะ เพาะพร้อมกันหมดทุกต้นเลยจะเห็นว่าแต่ละต้นโตไม่เท่ากันนะคะ โดยเฉพาะยิมโนเห็นชัดเลย แต่ละต้นโตไม่เท่ากัน แต่แอสโตก็จะหัว ไล่ๆกันนะคะ มี นี่ติดมาเม็ดหนึ่ง เม็ดเดียวในถาดเพาะนะคะ แล้วน้องก็รอดนะคะ นี่นะคะ โตเร็วกว่าเพื่อนๆด้วย บางต้นก็จะ เริ่มยุบแล้ว เพราะดินนะคะ อย่างที่บอก ต้องเปลี่ยนดิน บางต้นที่ใช้ดินตัวเดิมก็ยัง นี่นะคะ เต่งตึงดีอยู่ บางต้นที่ ไม่รู้ว่าเป็นทรงของเขาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าซื้อแบบเมล็ด แบบมิกนะคะ แบบมีหลายๆอย่างมา ไม่รู้ว่าเป็นทรงของเขาหรือเปล่าที่เป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นเพราะ น้องขาดน้ำหรือว่ารากเดินไม่ดี อาจจะต้อง เซตนี้จะต้องเปลี่ยนดินใหม่นะคะ ทีนี้มาดูยิมโนค่ะ ยิมโนนี่ เพาะพร้อมกันหมดเลยนะคะ มี หัวใหญ่ไซส์จัมโบ้และหัวเล็กจิ๋วนะคะ สาเหตุที่ใหญ่และจิ๋ว อาจจะอยู่ที่บางต้น อาจจะด่างหรือว่ามีความพิเศษ บางต้นอาจจะเป็นต้นธรรมดานะคะ หรือวิธีการปลูกนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ไม่รู้จะเห็นไหม ตัวนี้เพิ่งจะมาโตเดือนกว่าๆเองนะคะ เพิ่งโตมา เลี้ยงมาเกือบ2 ปีนะคะ เพาะมาเกือบ2 ปีแล้ว ตอนแรกเขาต้นเล็กจิ๋วเหมือนเนี่ยค่ะ แล้วก็สีออกค่อนข้างซีเปียนะคะ แล้วก็เมื่อประมาณเดือนพฤศจิกาเขาเริ่มเขียวแล้วหัวเขาก็ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่เขาก็ยัง เป็น สีเห็นชัดเจนอยู่เนาะ นี่ค่ะ แล้วก็เหลือตัวจิ๋วนี่นะคะ ตัวจิ๋วกว่าเพื่อนเลย เพาะพร้อมกันหมด นี่คือเจ้าจิ๋ว แต่สังเกตดีๆก็คือเจ้าจิ๋วจะหนามโหดนะคะ หนามฟูมากเลยนะคะ ผิดกับต้นนี้ ต้นนี้พี่เบิ้มเลยนะคะ เพาะพร้อมกันเมล็ดได้มาในซองเดียวกันหมดเป็นเมล็ดยิมโนมิกนะคะ เขาบอกว่ามีหลายสายพันธุ์มีทั้งด่างทั้งหนามทั้งอะไรอยู่ในถุงเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็จะได้4 เปียมา เม็ดหนึ่งเนาะ ทั้งหมดประมาณ100เมล็ดละค่ะ รอดแค่นี้จากการเริ่มปลูกครั้งแรกนะคะ เริ่มเพาะเมล็ดครั้งแรก มีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่ ทั้งที่เพาะพร้อมกัน อย่างตัวนี้ตอน ที่เริ่มโตใหม่ๆก็จะด่างนะคะ พอโตมาเริ่มเขียว ด่างเริ่มเห็นไม่ชัดนะคะ ดินก็สำคัญนะคะ เวลาซื้อดินเราอย่าเห็นแก่ของถูก พี่เห็นแก่ของถูกเกินไปก็ ส่งช้าด้วยนะคะ ระวังนะคะ เวลาซื้อของให้ดู รีวิวดูคอมเมนต์ดีๆ อย่างต้นนี้ ต้นนี้ทำไมถึงโตกว่าเขาเพื่อน ต้นนี้มีแอบเอาไปกราฟ ทดลองนะคะ ทดลองกราฟ เอาไปกราฟกับ คอนโดนางฟ้าค่ะ ที่ คอนโดนางฟ้าปราสาทนางฟ้าที่ต้นเล็กๆอะค่ะ ตอนที่เขาหัวเท่านี้หัวเท่านี้ ก็ทดลองปาดกราฟดูปรากฏว่ากราฟติดประมาณ 4-5 เดือนเขาก็ไม่ค่อยโตขึ้นนะคะ ก็เลย ตัดลงแล้วก็เอาลงกระถาง ปรากฏว่าใหญ่กว่าเพื่อนเลยค่ะ ใหญ่กว่าเพื่อนทั้งหมดเลยนี่ ต้นนี้ว่าใหญ่แล้ว อันนี้พอตัดลงแล้วใหญ่กว่าเลย นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ การ เพาะเมล็ดนะคะ อันนี้ผ่านมาเกือบ2 ปีแล้วนะคะ เซตนี้นะคะ อายุเกือบ2 ปีละ บางต้นก็เล็ก บางต้นก็ใหญ่ แล้วก็ในถาดเพาะนี้ก็ เกือบ เป็นปีเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เพาะ3 เดือน เพาะครบ3 เดือนแล้วก็มาแยกพอร์ตใช่ไหม ก็ประมาณ7 เดือนค่ะนี่ ถาดนี้ประมาณ7 เดือนนะคะ มาอัปเดตให้ดูนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆจะมาให้ดู กล้องมันไม่ซูมเนาะ จะซูมให้ดู นี่ มีตัวประหลาดหนึ่งต้น ไม่โตเลย ลุ้นอยู่นะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตแปลกๆใหม่ๆ ก็จะมาทำคลิปให้ดูกันอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ